ความที่ปริมาณน้ำและความแรงด้วยเหมือนกันก็ส่งผลให้แม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยนะคะที่ถูกกัดเซาะเป็นแนวทางยาวแล้วก็น้ำก็ทะลักเข้าคลองมหาราชเลยส่งผลให้พี่น้องประชาชนที่อยู่ในบริเวณนั้นได้รับผลกระทบจากน้ำที่ทะลักเข้ามาล่าสุดกรมชลประทานได้ปิดช่องขาดถนนคลองมหาราชนะคะก็เลยเป็นการช่วยทำให้น้ำท่วมนะคะในพื้นที่ของอำเภอสัพพยาไม่ขยายวงกว้างโดยบอกว่าหากว่าฝนตกเนี่ยนะคะไม่มีการตกซ้ำลงมานั้นจะปรับการระบายน้ำต่ำกว่า 3,000 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีแล้วก็จะปรับลดลงไปเรื่อยๆจนกระทั่งไปถึง 2,700 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีพาไปที่ถนนคลองมหาราชซึ่งอยู่ในพื้นที่หมู่ 12 ตำบลตลุกอำเภอสัพพยาจังหวัดชัยนาทที่ถูกแม่น้ำเจ้าพระยากัดเซาะแล้วขาดเป็นทางยาวกว่า 60 เมตรเหตุเกิดเมื่อคืนวันที่ 13 ตุลาคมจึงทำให้น้ำจำนวนมหาศาลทะลักลงคลองมหาราชและทำให้บ้านเรือนทรัพย์สินชาวบ้านได้รับความเสียหาย โดยล่าสุดเจ้าหน้าที่ทุกภาคส่วนระดมสรรพกำลังเครื่องมือเครื่องจักรเข้าซ่อมแซมด้วยการตอกเสาเข็มไม้เป็นแนววางบิ๊กแบ็กใช้หินคลุกถมแล้วก็วางกล่องลวดถักบรรจุ หินใหญ่นะคะโดยเร่งทำตลอด2วัน2คืนซึ่งก็เหลือแค่1เมตรที่จะอุดช่องขาดได้ทั้งหมดแล้วแต่ก็ปรากฏว่า กระแสน้ำนะคะที่ถูกบีบเข้ามาเนี่ยทำให้น้ำไหลแรงขึ้นแล้วก็ยกตัวสูงขึ้นจึงซัดกล่องลวดบรรจุหินพังทลายลงมาอีกและนั่นก็เลยทำให้ช่องเนี่ยเปิดกว้างขึ้นมาอีก5เมตรเมื่อวานนี้เจ้าหน้าที่ก็เลยต้องเร่งซ่อมแซมโดยใช้แท่งเหล็กเข้าไปปักเพิ่มเพื่อชะลอกระแสน้ำจึงสามารถอุดช่องขาดได้สำเร็จก็ทำให้น้ำที่ไหลเข้าคลองมหาราชลดลงทำให้ชาวบ้านนั้นสบายใจไปได้เปลาะหนึ่งแต่ชาวบ้านก็ยังต้องทุกข์หนักค่ะเพราะว่าแม่น้ำเจ้าพระยายังสูงกว่าตลิ่งแล้วก็ยังท่วมบ้านสูงกว่า80เซนติเมตรบางจุดท่วมสูงกว่า2เมตรอีกทั้งทรัพย์สินที่เสียหายไปตอนกระแสน้ำพัดถนนขาดด้วย นายประพิษจันมาอธิบดีกรมชลประทานเปิดเผยว่าจุดตรงนี้เนี่ยนะคะเริ่มดำเนินการซ่อมแซมหลังเกิดเหตุเนื่องจากเป็นจุดค่อนข้างกว้างแล้วก็ลึกด้วยสามารถปิดจุดได้สำเร็จแต่ว่ายังต้องมีการปรับปรุงให้มีความมั่นคงแข็งแรงมากกว่านี้สำหรับสถานการณ์น้ำเขื่อนเจ้าพระยามีการปรับลดอัตราการระบายลงแล้วซึ่งอีก 1-2 วันคาดว่าจะมีการระบายต่ำกว่า 3,000 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีและปรับลดลงไปเรื่อยๆจนถึง 2,700 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีในกรณีที่ไม่มีฝนตกลงมาเพิ่มค่ะ